ไง
อืมน่ารับประทานมากเลย
ไก่ต้มน้ำปลา
จ้ะ
ต้มแจกลูกน้อง
จ้ะ
คนละตัวละตัวละตัวคาบไปกลับมากันบ้าน คนไหนไม่มีบ้านอยู่อยู่กับเจก็กินกับเจนี่แหละ
หวาย
เดี๋ยวจะแทะกันเลย
สองตัว อืม
เนาะ
จ้ะ
ฮะ คนไหนมันมีบ้านน่ะอยู่กับเจก็แทะกับเจ
นี่
แต่ไก่รุ่นนี้ตัวสวยนะลูกนะ
จ้ะ
ไก่รุ่นรุ่นนี้มาจากโคราช
ไก่ต้มน้ำปลา
กินด้วยน้ำไม่ต้องเค็ม
จ้ะ
น้ำปลาแม่ซื้อหัวน้ำปลามาหนูเห็นใช่ไหมหนูใส่ไปใช่ไหมลูก
จ้ะ จ้ะ
นั่นแหละ หัวน้ำปลาอะไรปะ
อย่างดีจะเมกะเชฟ
อืม
ที่คุณแม่ซื้อมาหนูก็ใส่ไปเลย ต้มน้ำปลาอย่างดีเลยจ้ะ
เดี๋ยวจะขอช้อนมาชิมนิดนึงเด้อ
ได้จ้ะแม่
หนูถ่ายไปให้ท่านผู้ชมน้ำลายไหลไปจ้ะ ใส่หอมไปค่ะ
ของดีๆใช่ไหม จ้ะ
ใบมะกรูดตะไคร้นั่นแหละ แล้วก็ปรุงรส อาจารย์ชูขาดไม่ได้
คุณแม่กินยังไงลูกน้องก็กินอย่างนี้
อือหือกำลังกินเลยไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะเนี่ย
เป๊ะไหมแม่ นี่ไง
ใช่
อือหือ
ใส่น้ำตาลไปนิดนึงก็หวานอร่อย
จ้ะ กลมกล่อมดีเนาะแม่
แล้วเดี๋ยวเนื้อไก่เนี่ยความหวานจากไก่มันออกมามันจะพอดีเลยมันจะ
ใช่เลย
ความถ้าเค็มกว่านี้เวลาเย็นแล้วซดมันจะเค็มละ
จ้ะ
กำลังจู๊ดจู๊ด ข้าวแข็งๆตักแล้วก็กินมันข้าวต้มก็อร่อยใส่น้ำซุป
อือหือ ฮิฮิฮิฮึฮะฮึฮิฮิยังมีแรงอีก <laughs> ยอมจริงๆยอม ยอมจริงๆนี่แหละ
หมัก หมักปลาร้าอีกสี่พันตัววันนี้อันนั้นหมดเลยเด้อ
จ้ะ
เรียบร้อยไปแล้ววันก่อนนะ หมดไปแล้วเก่งตับ
อืม
นี่ต่ออีกเมื่อวานมาถึงก็ล้างเกลือเลย ล้างเกลือค้าง ล้างเกลือแล้วก็หมักเกลือคืนนึง คืนนึงเช้านี่ ฉันเริ่มฉันเริ่มใส่ข้าวคั่วตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสาม ประมาณนั้น ใส่ข้าวคั่วพรุ่งนี้ที่นี่พรุ่งนี้ก็กอกก็ค้างไว้คืนนึงพรุ่งนี้ก็กอก
อืม อืมอืม อืม
มะรืนก็กาย อืมพรุ่งนี้
ยอมใจ
พรุ่งนี้วันนี้ใส่กะกะกัว แล้วก็ พรุ่งนี้กอก
เมื่อเลย
มะรืนกาย
หนูยอมใจคุณแม่จริงๆยอมยอมยอมใจ
ทำไมอะลูก
แข็งจริงๆคุณแม่ ลูกน้องอยู่สิบคนนี่เริ่มหล่นขวนไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่หนูยอมรับคุณแม่เก่งมากแม่ทัพสมกับเป็นแม่ทัพของบ้านจริงๆสู้
ลูกไม่ใหญ่ยมต้อง
แต่คุณแม่เขาไม่ได้ฝืนนะทุกคนเขาเขาเขาก็พักผ่อน
ไม่ฝืนค่ะไม่ฝืนมีความทุกข์ตื่นมาปกติกินได้นอนรับ
จ้ะ
แล้วก็ทำถึง เอาแค่ไหว ไหวแล้วก็นอนนอนพักจ้ะ
คุณแม่เขาไม่ทำดึกค่ะตีสามเขาก็นอน
ไอ้วันนั้นต้องเอาให้เสร็จวันนั้นอะ
จ้ะ จ้ะ
วันนั้นต้องเอาให้เสร็จ สาม
สุดยอดคุณแม่ โอเค
บ้า
อ่ะลองชิมดูสิคะ
ขอหอม
ขนาดนี้ยัง ปะมาทำให้ลูกๆกินเนาะโอ้ย
ไม่ได้ หน้าที่ของคนเป็นหัวหน้าครอบครัวมันต้องครบถ้วนบริบูรณ์
แม่ทัพจริงๆ
แล้วก็บานด้วย บริบูรณ์บาน อันนี้ตอดหอมมาชิ้นหนึ่ง
เนี่ยนี่กระดิกแล้วนั่นนั่น โอเคนะแม่
สุดยอดรอกินนะลูกนะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณนะคะคุณแม่
แม่ไปปอก จ้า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 
แม่ก็เข้าไปทำงานต่อดี
พอละ